1. ที่มาของชื่อ เขาสมิง คำว่า สมิง หมายถึงผู้มีเวทมนต์แปลงร่างได้หรือเสือสมิง เสือผี เขาสมิงเป็นภูเขาที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวลึกลับที่สามารถแปลงร่างเป็นเสือสมิงอาศัยอยู่บนเขานั้น 2. ตัวละครหลักในตำนาน หญิงสาวลึกลับงามแต่เดียวดายเป็นสมิง แปลงร่างได้ ชายผู้หลงไหลหลงเสน่ห์นางสมิงและติดกับดักเวทมนต์ ชาวบ้านและพระธุดงค์ผู้รับรู้เหตุการณ์และมีบทบาทเปิดเผยความจริง 3. พฤติกรรมลวงล่อของสมิง สมิงจะใช้ความงามและเสน่ห์ลวงล่อผู้ชายให้หลงรัก จากนั้นจะพาไปอยู่บนเขาและกินเป็นอาหารในคืนพระจันทร์เต็มดวง 4. การเปิดโปงความจริง วันหนึ่งมีผู้ติดตามหญิงสาวไปแล้วพบร่างผู้ชายถูกกินเหลือแต่กระดูก เรื่องราวจึงแพร่ไปทั่วหมู่บ้านผู้คนหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงเขาลูกนี้ 5. การสะกดพลังสมิง พระธุดงค์ผู้มีญาณพิเศษได้มาสะกดอาคม มีการฝังตะกรุดลงอักขระบนหิน เพื่อสะกดพลังสมิงไว้ใต้ภูเขา 6. อิทธิพลในปัจจุบัน เขาสมิงยังคงเป็นชื่อของอำเภอและถือว่าเป็นพื้นที่มีพลังลี้ลับ ชาวบ้านบางกลุ่มยังเชื่อว่าเขานี้มีผีหรือวิญญาณคุ้มครองไม่ให้ใครล่วงล้ำ